โปรดอย่าอิจฉา สมาชิกใหม่ ของบ้านสายทอง ขอบคุณนะคะ ค่ะก็ <laughs> จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกนะคะก็ <laughs> ตื่นเต้นมากนะคะ ต่อเลยเนาะก็ มีอีกเพลงหนึ่งนะคะเป็นเพลงลูกกรุงเหมือนกันนะคะเพลงนี้ก็ได้นำมา ทำในหลายๆเวอร์ชันนะคะแล้วก็ จะมีเวอร์ชันที่นำมาร้องในวันนี้นะคะก็จะเป็น เวอร์ชันที่นำมาทำ ประกอบซีรีส์นะคะละครเลือดมังกรนะคะก็คือเรื่องก็คือเพลงชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้นะคะเวอร์ชันนี้เป็นของพี่แนนสาธิดานะคะ นำมาร้องให้ฟังกัน
สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เดินอยู่ในงานกาชาดสวนลุมพินีด้วยนะครับตอนนี้กำลังผ่านหน้าบูธของซาวาเล่นะครับใครต้องการทานไก่เน้นๆนะครับไม่มีกระดูกแวะชิมแวะช็อปที่ซาวาเล่ก่อนได้ครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เดินอยู่ในงานกาชาดสวนลุมพินีด้วยนะครับตอนนี้กำลังผ่านหน้าบูธของซาวาเล่นะครับใครต้องการทานไก่เน้นๆนะครับไม่มีกระดูกแวะชิมแวะช็อปที่ซาวาเล่ก่อนได้ครับ
สุข ใดจะเสมอ เท่าฉันมีเธอ เป็นคู่ดวงใจ เคลียร์คลออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ ราตรี ดัง แผ่น น้ำ คู่ฟ้า ไปตลอดปี รักมัน ภักดี เหมือนตรารักทอง นาทีผ่าน